ความอบอุ่นนึกถึงหน้าตาที่ยิ้มแย้ม แล้วก็ความรักที่ได้รับจากชุมชนที่นี่ ต้องกราบขอบคุณดร.สุเมธที่ให้ความรู้ผมในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการก่อตั้งชุมชนในที่นี้ เรื่องประวัติของสังคมและชุมชนเราเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ การที่เราจะมาเติบโตแล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมของเรา แล้วก็คงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของแต่ละหมู่ชนก็เป็นสิ่งสำคัญ คนรอบข้างอาจจะไม่ใช่เหมือนเรา อาจจะไม่นับถือเหมือนเรา อาจจะไม่มีวัฒนธรรมคล้ายเรา แต่ถ้าเผื่อเราปฏิบัติต่อกันด้วยความเมตตา ความกรุณา ความปราณีซึ่งกันและกัน ทุกอย่างก็จะออกมาราบรื่น อิสลามคือความรัก ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีรักกัน และมีความเคารพซึ่งกันและกัน